ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ โพสต์ท้าทายใครก็ไม่ทราบ
เออเหมือนรู้เนอะ
สองบรรทัด
สั้นๆว่า
สองบรรทัด ได้ข่าวแว่วๆว่าจะใช้วิธีสกปรกปล่อยคลิปแฉผมหรือ
อ่า
ขอบอกไว้เลยว่า กูไม่กลัว อ่ะโอเค
อืมคลิปอะไรอะ คลิปอะไรคะคุณชูวิทย์คะมีคลิปอะไรที่จะปล่อยมาแฉมา discredit คุณชูวิทย์อีกเหรอคะ
เข้าใจว่า บางวงการปล่อยกันเละเทะแล้วล่ะ
อืม
ไม่เช่นนั้นชูวิทย์ก็คง
ไม่ออกมา
ก็คงไม่ออกมาท้ารบสักขนาดนี้
ประกาศ ใช่
จะปล่อยคลิปแฉผมหรือครับ
เออ
กูไม่กลัว
เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะคลิปอะไร
อ่ะ ด้วยความเคารพด้วยความเคารพเราก็ได้คลิปนั้นแล้วล่ะ
ใช่แล้ว
ขอกลั่นกรอง ขอชั่งใจ ก็
หรือว่าคุณชูวิทย์จะรู้ว่าคุณดนัยมีคลิปในมือก็เลยมาโพสต์วันนั้น
อ้าวท้าผมเหรอ
ไม่ได้ท้าคุณดนัย่
ไม่ใช ไม่ใช่
ท้าคนที่เอาคลิปมาให้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ได้ท้ารบหมาแก่
เออ
หมาแก่สงบเสงี่ยมเจียมตัวจะตาย
เราไม่รบกับใครค่ะ
ไม่รบกับใครกลัวกลัว
ค่ะ อ่ะ
อ้อ
อะไรคะ
ทุกวันนี้นะ ชีวิตของชูวิทย์แกอบอุ่นมากนะ
ทำไมอ่ะอบอุ่นมาก
ในแต่ละวันและก็ทั้งวันเลยนะ
ทำไมคะ
จะมีตำรวจสองหน่วยคอยคุ้มครองแกตลอด
อ๋อดูแลความปลอดภัยเหรอคะ แต่กลางคืนเห็นแกไม่หลับไม่นอนนะออกมาโพสอะไรตลอดเลย
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ ชูวิทย์ จะออกจากโรงแรมเดวิด จะไปหาใคร
จะไปเปิดการแสดง
จะไปกินเหล้ากินข้าวที่ไหน
ไปเปิดการแสดง
หรือ ใครจะมุดโรงแรมเดวิดไปนั่งกินเหล้าไปนั่งสนทนาธรรม กับชูวิทย์ตำรวจทั้งสองหน่วย
ค่ะ
ก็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 บันทึกไว้หมด
ดูแลเต็มที่ อ๋อแสดงว่าต้อง record หมดเลยว่าไปไหนยังไงที่ไหนตรงไหนเวลาไหน
เรียกเพราะว่าคุ้มครอง
คุ้มครอง คุณชูวิทย์ชอบไหมล่ะ
ผมว่าผมว่าผมว่าสักวันหนึ่งแกจะแกจะตลบหลังชุดคุ้มครองจากจากทั้งสองหน่วย แล้วก็แล้วก็ด่า
เอออ่ะ
โอเค หน่วยหนึ่งเขาพูดกันว่ามาจากนครบาล
ค่ะ
อีกหน่วยหนึ่ง
มาจากไหนคะ
เขาบอกว่ามาจากสำนักงานตร
ตร
เวลาพูดถึงตร
ตรนี่มันกว้างนะ
เวลาพูดถึงตรไม่มาเวลาพูดถึงตรก็คือ หน่วยบังคับบัญชาระดับบน
อ๋อ
ผบ.ตรรองผบ.ตรผู้ช่วยผบ.ตร
ค่ะ อ๋อระดับสูงแค่นี้สโคปแค่นี้
ระดับบนเวลาบันทึกจากตรเป็นที่รู้กันตรงนั้น
แล้วมาจากหน่วยไหนอะ
ไม่ทราบ
เออ
ไม่ทราบจะไปรู้เหรอ
สามระดับนี้มาจากหน่วยไหนไม่ทราบ
จะไปรู้เหรอไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบ
ค่ะ
แค่นี้ก็เยอะ
ค่ะ
เอาละครับไม่กลัวก็ไม่กลัวคุณชูวิทย์ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกัน